เล่นเหมือนกันเห็นป่ะ ใจมาก
แต่นี่สามต่อสามรอบสามรอบ
ก่อนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เราได้รับการ บริจาคจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนจากหน้างานคอนเสิร์ตแล้วก็ที่โอนบัญชีเข้ามานะคะแล้วก็มาสมทบกันปาโลโปนี่ได้สามารถช่วยน้องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจในเคสที่เป็นอ่าเป็น close นะคะเป็น close heart หนึ่งหนึ่งรายจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยของในส่วนของทางน้องโบเนี่ยก็จะร่วมทำในส่วนของที่เป็นเคสที่เป็น Open Heart นะคะในจำนวนเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะมีการมอบเงินก่อนนะคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยมูลนิธิเขาก็จะแจ้งอัปเดตมาว่าน้องคนที่เราช่วยเนี่ยมีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางคุณประนอมที่เป็นตัวแทนของมูลนิธิก็จะพูดถึงเรื่องมูลนิธิแล้วก็ความเป็นมาอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราทราบนะคะตอนนี้ก็คงจะต้องให้น้องโบ มอบหัวไม่กลับนะ ให้คุณประนอมนะคะ กรุณาถ่ายถ่ายเราต้องการเอาไปลงซีเสียเย็บเป้า
อะไร คืออะไร
ผิดฝั่ง ผิดฝั่งอะเนี่ย
ยืนผิดฝั่งยืนผิดฝั่งสวิตบอกยืนผิดฝั่ง
นี่คือจำนวนเงินที่จะมอบให้นะคะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่ประนอมรับมอบเงินด้วย สอง โอเคค่ะ เสียงปรบมือหน่อย โกรธได้เนี่ย
ในนามมูลนิธินะคะ
พี่โบจงเจริญ
ก็ท่านประธานศาสตราจารย์นายแพทย์บุญชอบพงษ์พานิชนะคะก็ประธานมูลนิธิเด็กโรคหัวใจก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้มารับมอบด้วยตัวเองอะค่ะก็วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ของมูลนิธินะคะ ก็คือ สนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางของน้องนะคะที่จะเข้ามารับการผ่าตัดหรือเข้ามา follow up จากถิ่นถิ่นธุรกันดารจากต่างจังหวัดอะค่ะเข้ามารักษาในกรุงเทพอะค่ะซึ่ง โดยปกติแล้วเด็กเด็กที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดผู้ปกครองที่มีครอบครัวมีฐานะดีอะค่ะก็จะเหมือนกับว่าให้ให้การดูแลน้องเขาได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กที่ยากจนด้วย แล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กโรคหัวใจด้วยผู้ปกครองนี้ก็เหมือนกับ การที่จะเดินทางมาเนี่ยจาก ต่างจังหวัดมากรุงเทพเนี่ยก็ยากลำบากอยู่แล้ว แล้วยังน้องเขายังจะต้องเป็นเด็กโรคหัวใจ ซึ่ง เวลาน้องเขาเดินหรือหรือการกระทำอะไรต่างๆ น้องเขาจะไม่รู้ตัวเขาจะเหนื่อยอะค่ะ อย่างวันนี้ที่คุณโบมอบแล้วก็ทางทีมแฟนคลับใช่ไหมคะมอบเงินให้ณวันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับไปช่วยน้อง เรื่องการผ่าตัดนอกเวลาราชการเป็น closed heart และก็ open heart ซึ่งสามารถช่วยเหลือได้ถึงสองเคส เพราะว่าเป็นการ ลดคิวในการผ่าตัด เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กโรคหัวใจมีคิวในการผ่าตัดค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ โดย ขีดความสามารถของในประเทศไทยเนี่ย เด็กในโรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยสามารถผ่าผ่าตัดได้ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าราย ซึ่งขีดขีดความสามารถหรือเด็กโรคหัวใจเนี่ยมีประมาณ สี่พัน กว่าคน ซึ่งมีเคสตกค้างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดนอกเวลาราชการจึงเป็นการช่วยเหลือให้น้องเขาได้ผ่าตัดได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากที่มอบเงินนะวันนี้แล้วก็คือเดี๋ยวจะมีเคสหรือประวัติน้องที่ได้รับการผ่าตัด แล้วก็จะมีพร้อมทั้งจดหมายตอบขอบคุณจากน้องเขาแล้วก็ภาพถ่ายค่ะส่งกลับไปให้คุณโบแล้วก็ทางแฟนคลับด้วย
เดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะคะที่ได้รับจากทางด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ให้คุณโบเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือแล้วก็เข็มของมูลนิธิแล้วก็ใบเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้โบคุยอะไรเล็กๆน้อยๆจากการร่วมทำบุญตรงนี้แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอยากคุยอะไรยังไงบ้าง
จริงๆแล้วตื่นเต้นมากเลยตอนแรกไม่รู้ว่าจะ เพราะว่า ยิ่งยิ่งได้รู้ว่าเราจะได้ช่วยน้องได้ช่วยสองชีวิตเนี้ยค่ะแล้วก็ ยิ่งจะได้จดหมายจากน้องได้เห็นรูปน้องได้ได้ได้ติดตามว่า น้องน้องเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะคือแบบ ตั้งแต่ทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ก็ตั้งที่ทำมาก็ยังยังเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบ พวกเราคือโชคดีจริงๆว่าแบบ ใช่แล้วดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็แบบช่วยเราช่วยชีวิตคนนะแบบเป็นอะไรที่แบบมีค่ามากเราเราดีใจที่เราได้ทำร่วมกันเราดีใจที่มากันเยอะๆอย่างนี้แบบรู้สึก ดีค่ะเราน่าจะทำกันอีกบ่อยๆแบบว่าดีที่ที่ ได้ทำอะไรดีๆอย่างนี้ให้เราอย่างที่โบพูดมาตลอดว่าเราอ่ะชีวิตเราเรามีครบแล้วมัน อาจจะไม่ใช่ชีวิตที่แบบ perfect หรืออะไรแต่ว่า ถ้าเราเรามีสิ่งที่เราต้องการแล้วเรามีความรักมีพ่อมีแม่มีมีอาหารกินทุกวันเงี้ยแต่มันก็ ดีที่เราแบบได้ให้กลับให้คนอื่นบ้างให้ ให้ชีวิตเงี้ยมันก็แบบเป็นอะไรที่รู้สึกแบบเป็นเป็นวันเกิดที่แบบประทับใจมากแล้วก็รู้สึกแบบอิ่มอะค่ะมันอิ่มทุกอย่างอิ่มบุญอิ่มแบบ อิ่มแบบมันข้างในมันเต็มไปด้วยความแบบมันใช่แล้วมันแบบมันพูดออกมาไม่ออกมันแบบรู้สึกโอเครู้สึก รู้สึกดีมากเลย ขอบคุณทุกคนมาก
เพราะว่าท่านหลังจากที่น้องผ่าตัดเด็กโรคหัวใจไปแล้วค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะหายเป็นปกติเลยก็แค่ผ่าเข้าไปแล้วก็ไปซ่อมรูรั่วของน้องเขาอะค่ะก็จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทำให้คุณภาพชีวิตของน้องเขาดีขึ้นมากค่ะ เป็นเด็กที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตช่วยเหลือประเทศชาติต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ จริงๆกำหนดการนะตอน
แต่งบ้านใหม่อยู่เลยเนี่ย บ้านใหม่อีกสามเดือนเสร็จนี่
มันเป็นของขวัญวันเกิดจาก วี เอฟ ซี ซึ่งเราไปขวนขวายมาจากสถานที่ที่
เดินลำบากมาก
จริงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้จะพูดอะไร มากกว่ารักรักไปเลย
มากเลย
มาค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่มันตัว B เหรอ
ใช
อ๋อที่บอกว่ายากคือหายาก
่ ใช่
อันนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ป่ะคะ
เปล่า เปล่าเราบิดไม่แน่น
อ๋อ
ใช่
B นี่ย่อมาจาก
Beautiful
อ่ะโถ มีใครอยากจะคุยอะไรกับน้องหรือกล่าวอะไรกับน้องเพิ่มเติมไหมคะ คุยเลยมีไหม
ไปทำบัตรประชาชนด้วย
เดี๋ยวเราไปไหมเดี๋ยวเรา
ท่านี้ก็จะเอาไปใช้อีกนานเลย
เออชอบมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เฮ้ยระวังรถนะ
ไม่ไม่ขอขอท่าท่าเดียวของโบ
ท่าเดียว
เอาเร็วศิลปินเรียก
ท่าเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ากดแล้วสิบห้า
ไปเรื่อย
รถเขาจะถอย
นี่นะครับ ครับ
โมจนเจริญ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค เยอะเรื่อยๆ